อ่าไทยพายนะครับบอกว่าสร้างบ้านใต้น้ำ แล้วก็อุโมงค์ใต้น้ำต่อเลยนะฮะ ณัฐกรก็เหมือนกันอุโมงค์ใต้น้ำ โอเคนะฮะท่านผู้ชมนะหลังจากที่เราได้สร้างบ้านใต้น้ำแล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลา และไม่ให้เสียโอกาสเราก็สร้างอุโมงค์ใต้น้ำต่อเลยนะครับตามที่ท่านผู้ชมร้องขอมานะโอ้โหเห็นไหมฮะบ้านใต้น้ำของพี่อู๊ดที่หลายๆคนขอมาเสร็จเรียบร้อยนะ อ่าต่อไปก็จะเป็นการสร้างอุโมงค์ใต้น้ำฮะท่านผู้ชมโอ้โห เจ๋งไหมเจ๋งไหมอุโมงค์ใต้น้ำโอ้โหยังไม่ได้ทำ <laughs> ยังไม่ได้ทำเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเล็งดูก่อนเออไม่ใช่อันนี้ก่อนนะ ขอเป็นบล็อกกระจกแล้วกันฮะเราจะเอาเป็นขนาดสี่คูณสี่นะฮะ สี่คูณสี่นี่เราจะทำใต้น้ำเลยนะฮะท่านผู้ชมแบบนี้ โอ้ สี่คูณสี่ประมาณนี้นะฮะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ อันนี้มันอยู่ใต้น้ำอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะฮะท่านผู้ชม โอเคเนาะ เอาละฮะต่อไป เราก็จะทำ ด้านในเป็นบล็อกสีขาวนะฮะด้านในเพื่อเอาไว้รีดน้ำ <laughs> ถ้าไม่มีมันก็จะกลายเป็นน้ำท่วมขังข้างในนะฮะ เราต้องทำบล็อกเอาไว้รีดน้ำด้วย โอเคนะฮะเราทำกระจกด้านนอกก่อนเลย ขนาดสี่คูณสี่แบบนี้อ่าแล้วก็ยื่นมาเรื่อยๆส่วนด้านในนั้น เป็นทางเดินของเรานะฮะท่านผู้ชมอืม ก็จะเหลือขนาดสองคูณสองอยู่ด้านใน เนาะ โอเคนะครับมาเรื่อยๆเลยนะฮะท่านผู้ชม เราจะต่อไปเรื่อยๆเอาให้ยาวเท่าที่จะยาวได้นะนะ ยาวพอประมาณนะฮะไม่ให้ยาวมาก ถ้ายาวมากจะเสียเวลาในการทำนะฮะท่านผู้ชม โอเคเนาะ เนี่ยทำต่อไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ อ่าเห็นไหมฮะด้านในก็จะมีพื้นที่ว่างสองคูณสอง เราก็สามารถเดินในนั้นได้เลยนะฮะเดินชมวิวทิวทัศน์ได้เลย สองข้างทางนะฮะสามร้อยหกสิบองศา นะสามร้อยหกสิบองศาเราจะเห็นวิวทั้งหมดเลยด้านบนด้านข้างด้านซ้ายด้านขวา เห็นหมดเลยนะฮะท่านผู้ชมโอเค ต่อเติมไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะยาว นี่นะฮะ เห็นไหมถึงน้ำลึกแล้วประมาณนี้ พอไหม ท่านผู้ชมคิดว่ามันยาวพอหรือยัง โอ้บางคนบอกว่าอุ้ยพี่อู๊ดยังสั้นไปโอ้โห อันนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะฮะในการต่อเติม โอเคไหม ต่ออีกสักหน่อยหรือไง โอเคนะฮะ ต่อเนาะ สั้นยังสั้นอยู่หรือเปล่าฮะท่านผู้ชม โอเค เอาละ ไม่ต่อละขอ เอาบล็อกปิดเลยนะฮะเพื่อทำการรีดน้ำข้างในนะฮะท่านผู้ชม มันจะเสียเวลาถ้ายาวมากเกิน <laughs> โอเคอันนี้ก็ถือว่ายาวแล้วนะฮะ โอเค เห็นไหมฮะเราก็ต้อง ใส่บล็อกไม่ให้มีพื้นที่ว่างนะฮะเพื่อไม่ให้มีน้ำ นี่ เห็นไหมท่านผู้ชม โอ้โห เอาละ ถึงปลายแล้วนะฮะท่านผู้ชม อ่าเราจะ ยืดไปอีกนะฮะเดี๋ยวเราจะทำเป็นรูปตัวที อ่า ตัวทีเพื่ออะไรครับอืมเราจะย้ายอ่าเราจะสามารถเดินทางซ้ายกับเดินทางขวาได้นะฮะเราสามารถเลี้ยวไปทางดูทางซ้ายก็ได้ดูทางขวาก็ได้นะฮะ เออ เราจะแยกเป็นสองทาง ไม่ให้เป็นเส้นตรงนะฮะแต่ว่าเราจะแยกเป็นสองทาง โอเค อันนี้เป็นจุดเลี้ยวเลยนะฮะท่านผู้ชม จุดเลี้ยว อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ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 โอเค เราจะเลี้ยวไปทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะฮะอืม อ่าเดี๋ยวก่อนนะ เออด้านข้างไม่ต้องใส่นะเพราะว่าเป็นจุดเลี้ยวเนาะ ไม่ต้องมี นี่โอเค เอานะฮะ จุดนี้จะเป็นจุดเลี้ยวรูปตัวทีนะฮะท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บลงมาปิดเลยนะฮะตรงนี้ปิดทางไปเลย เอาละฮะ อ่า จุดเลี้ยวทางนี้อ่าเราก็จะต่อ ขอเป็นบล็อกสีขาวแล้วกันนะ ปึ๊บปึ๊บนี่จะได้เห็นได้ชัดนะฮะ เอานะฮะต่อไป เล็งดูก่อนฮะโอ้โหยาวไหมฮะท่านผู้ชม <laughs> ยาวนะเนี่ย เพราะว่าใช้เวลาทำค่อนข้างนานโอ้โหฝนตกแล้วฝนตกแล้วต้องรีบทำแล้วล่ะนะฮะ อ่าต่อไปก็ใส่บล็อกกระจกล้อมรอบเลยฮะสี่คูณสี่เหมือนเดิม อ่า ไปเรื่อยๆนะฮะท่านผู้ชมทำแบบนี้ทำได้ไหม อุโมงค์ใต้น้ำ โอเค เอาละความยาวพอประมาณ ได้ไหม ประมาณนี้ไหมฮะ เอาไงต่ออีกสักหน่อยเนาะ รู้สึกว่าสั้นไปหน่อย โอเคเนาะ เอาละ <laughs> น่าจะพอแล้วเนาะความยาว อ่าอีกฝั่งหนึ่งนะต่อไปนะดูสิความยาวพอไหม ขอดูอีกฝั่งหนึ่งนะ เอาให้ความยาวพอๆกันนะฮะไม่ต้องให้เท่ากันเป๊ะก็ได้นะ กะประมาณนะนะความยาวพอๆกัน ยาวกว่ากันไม่เป็นไรนะฮะท่านผู้ชม โอเค ประมาณนี้พอไหม โอ้ ว้าวละต่อไป เราก็จะใส่บล็อกสีขาวเอาไว้รีดน้ำ นี่ บล็อกสีขาว นี่นะฮะ ต่อไปก่อนที่จะจบเราควรจะเอาบล็อกสีอื่นดีกว่านะฮะเพื่อจะเป็นสัญลักษณ์ว่าใกล้ถึงแล้วนี่แบบนี้นะบล็อกไม้ โอเคแล้วก็ปิดด้วยบล็อกกระจกทั้งหมดเลย สิ้นสุดการเดินทาง <laughs> สิ้นสุดทางของอุโมงค์นี้นะครับ เรียบร้อยแล้วฝั่งนี้นะฮะ ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็ทำเหมือนกันเลย อ่าใส่บล็อก สีขาวนะฮะเพื่อทำการรีดน้ำ ปึ๊บสีขาวสีขาว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าแล้วก็ปิดด้วยบล็อกสีอื่นนะฮะ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าสิ้นสุดแล้ว เราจะได้ไม่ทุบเพลิน <laughs> ถ้าน้ำเข้ามาเลยแย่เลยนะฮะ โอเค ปิดด้วยบล็อกกระจกทั้งหมดโอ้เรียบร้อยเห็นไหมฮะโอ้ อุโมงค์ อุโมงค์ใต้น้ำเป็นไงบ้างแจ๋วไหมแจ๋วไหมเอาละ ต่อไปเราก็จะทำการ ตุ๊บโอ้โห ลงผิดที่นะเอาใหม่เอาใหม่ จะทำการนะฮะทุบบล็อกสีขาวนะฮะ เออ คล้ายๆเป็นการไล่อากาศอะโอเคเนาะ เราจะทุบสี่คูณสี่นะฮะแบบนี้นี่ การทุบจะต้องระวังนะฮะไม่ให้โดนกระจกนะฮะไม่งั้นน้ำเข้ามาทั่วหมดเลยโอเคเนาะ อ่าทุบแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ โอเค นี่นี่ต้องระวังนะมันจะถึงปลายแล้วเอ้า นี่ถึงตรงรูปตัวทีนี้แล้วนะฮะทางแยกซ้ายขวา โอ้โห ไกลนั่นฮะโอ้ โอเคทุบไปเรื่อยๆไปจนถึงปลายเลยนะฮะท่านผู้ชม โอเคอ่าเจอบล็อกไม้ก็ต้องระวังแบบนี้นะฮะ ไม่ให้ทุบเพลิน ฝั่งโน้นก็เหมือนกันฮะท่านผู้ชม โอ้เห็นไหมน้ำใสไหมน้ำใสไหม อือหือ โอ้โหเห็นปลาฉลามว่ายด้วย ทุบเหมือนกันฮะ อ่าทุบไปเรื่อยๆแบบนี้ น้ำไม่มีสักหยดเลยเห็นไหม นี่ สุดแล้วนะฮะท่านผู้ชม เรียบร้อยไล่เก็บบล็อกที่เหลือให้หมด โอ้โห ท่านผู้ชมฮะเราอยู่ใต้น้ำนะฮะตอนนี้เห็นปลาว่ายแวบๆไหมฮะโอ้โหฉลามนะฮะ โอ้โหสุดยอดอืม โอ้โห เห็นฉลามไหมเห็นฉลามไหม ฉลามอยู่บนหัวแล้วด้วยอืม อันนี้ก็คืออุโมงค์ใต้น้ำนะฮะไม่ใช่อยู่บนน้ำนะฮะ <laughs> ท่านผู้ชมบางคนอาจจะคิดว่าอยู่บนน้ำหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่อยู่ใต้น้ำมันก็อาจจะดูมืดๆสักหน่อยนะไม่เป็นไร โอเคลองติดทอร์ชสิมันจะช่วยได้ไหม อย่างน้อยก็อาจจะทำให้มองจากข้างนอกเข้ามาข้างใน เห็นบ้างก็ยังดีเนาะ โอเค <laughs> ความสว่างก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนะฮะ อันนี้อันนี้อยู่ใต้น้ำนะท่านผู้ชม แต่ก็ไม่ไม่ลึกมากถ้าลึกมากคงจะมืดกว่านี้นะฮะ โอเค อู้หู อ่าเราเห็นฉลามได้อย่างชัดเจนเลยอันนี้ฉลามอะไรฮะ ฉลามเสือหรือเปล่าตัวใหญ่นะฮะท่านผู้ชม ใช่ฉลามเสือไหมนี่นี่อู้หูเอ๊ะหรือว่าฉลามบู เอ๊ะฉลามอะไรเนี่ยอืม อืมสุดยอดสุดยอดอ้าว ติดตรงนี้ด้วยนะฮะติดตรงนี้ด้วย โอเค เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแจ๋วไหมแจ๋วไหม <laughs> อุโมงค์นะฮะอุโมงค์ใต้น้ำที่หลายๆคนขอมา ทำให้เสร็จแล้วนะฮะโอ้ เอาละเดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกกันดีกว่า อึ๊บ นี่โอ้โหเห็นลางๆไหมเห็นลางๆไหม อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะฮะเพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำ และเป็นกระจกใสด้วย อาจจะเห็นหลอดไฟนะฮะ เห็นทอสนะฮะเห็นทอสจุดเล็กๆเห็นไหมฮะ อืมจุดเหลืองๆนี่เอาละต่อไปเราจะมาเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีกว่านะ เราจะโยนแรดลงไป ในน้ำเอา เออ <laughs> เพื่อเป็นเหยื่อล่อปลาฉลามนะฮะเราก็จะไปดูแรดกับฉลามสู้กันเราจะดูใต้น้ำนะฮะท่านผู้ชมเป็นภาพที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะฮะที่นี่ที่แรกเท่านั้น การมองใต้น้ำนะฮะดูสัตว์ข้างบนสู้กัน โอเคไหม นี่แรดนะ <laughs> แรดมันว่ายน้ำอยู่นะฮะท่านผู้ชมมันไม่ใช่เหยียบกระจกนะฮะมันว่ายน้ำอยู่ อยู่เหนือกระจกไปอีกนะฮะท่านผู้ชมโอ้โห เอานะฮะตัวนี้ อ่าเหยื่อล่อฉลามตอนนี้ฉลามมาหรือยัง โอ้ยังไม่มีฉลามมาเลยฮะ รู้สึกว่าฉลามที่นี่มีน้อยเนาะ อ่าอย่างนี้ก็ต้องใจเย็นๆนะฮะท่านผู้ชมใจเย็นๆหน่อยนะ สำหรับคนที่ขอมาก็ช่วยดูด้วยถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะฮะ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามหน่อยนะไม่หนักหนาสาหัสอะไรเลยนะ การกดติดตามเนี่ยนะพี่อู๊ดก็จะได้มี ยอดผู้ติดตามเยอะๆหน่อยตอนนี้มีแค่แสนกว่าเอง หลายช่องก็ไปทะลุล้านกันแล้วนะฮะ โอเคตอนนี้ หุยเจ้าแรดเจ้าแรดเจ้าแรดจะไปไหนเจ้าแรดอืม เฮ้ยฉลามไม่มีเลยอะท่านผู้ชมฮะมันไปไหนกันหมดล่ะ ฉลามไปอยู่ไหนกันหมด โอ้โห ไม่มีเลย อุ๊ยอุ๊ยมีไหมมีไหม มีไหมมีไหม ต้องรอนะฮะต้องใจเย็นๆนะฮะอยากดูของดีต้องใจเย็นๆ ดูก่อนดูก่อน โอ้โห เฮ้ยเห็นไกลๆฮะใช่ไหม มันจะมาไหมเนี่ยอุ้ยท่านผู้ชมครับอุ้ยฉลามขึ้นมาแล้วโอ้โห ท่านผู้ชมโอ้โห สู้กันนั่นไงโอ้โห เฮ้ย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 ฉลามสู้ไหวไหมเอาละฮะหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะท่านผู้ชม แรดกับฉลามสู้กันดูอุ้ยมาอีกตัวนะครับท่านผู้ชมสองลุมหนึ่งนะฮะตอนนี้ฉลามสองตัวกับแรดหนึ่งตัวสู้กันอยู่โอ้โห ดูแรดนะฮะดูแรดนะฮะโอ้โหซอยยิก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 เลยโอ้โหดูสิฮะโอ้โห ดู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 มันควิดโอ้โห โอ้โหเอ้ยสู้ไหวไหมโอ้ตอนนี้ตอนนี้ฉลามลุมสองต่อหนึ่งสองต่อหนึ่งลุมอยู่แล้วโอ้โหลุมอีกแล้วโอ้โหตายแล้วตายแล้วแรดสู้ไหวไหมแรดสู้ไหวไหมถอยหลังอยู่เลยนะตอนนี้แรดแรดจะไม่ไหวแล้วตอนนี้นะโดนสองลุมหนึ่งนะฮะตอนนี้เป็นไงบ้างเอาละตอนนี้เราก็อยู่ใต้น้ำโอ้โห อุ้ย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 โอ้โหดูสิครับ ดูหัวมันเลยฮะโอ้โหมันควิดนะฮะมันงัดนะงัดนอโอ้โหนอยาวมากเลยงัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นโอ้โห ฉลามก็อึดมากอุ้ยเฮ้ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโอ้โห ตอนนี้เป็นการถ่ายทำใต้น้ำนะฮะท่านผู้ชมภาพที่หายากมากนะฮะ ไม่มีที่ไหนถ่ายทำเหมือนที่นี่โอ้ภาพอาจจะไม่ชัดเพราะอยู่ใต้น้ำฮะโอ้ตอนนี้เป็นไงบ้างอุ้ย อุ้ยตัวนั้นหนีไปแล้วฮะท่านผู้ชม เป็นไงฮะ โอ้โห ตายไปหนึ่งตัวครับ <laughs> ฉลามฉลามตายไปแล้ว สู้แรดไม่ไหวอะท่านผู้ชมโอ้โห ตายแล้วตายแล้วเหลืออีกตัวหนึ่งจะเอาไง สู้ไหมอีกตัวหนึ่ง ดูอีกตัวหนึ่งเหมือนจะถอดใจนะท่านผู้ชม ดูสิ โอ้โห เป็นไงเป็นไงสู้ไหมสู้ไหมหนีไปแล้วโอ้โห ปรากฏว่าแรดชนะฉลามในทะเลไม่น่าเชื่อนะฮะ ใช่ฉลามเสือหรือเปล่า โอ้โห ไม่น่าจะใช่เนาะ โอ้โหแรดชนะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะท่านผู้ชม สร้างตามคำขอแล้วนะฮะ อุโมงค์ใต้น้ำ ครั้งหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ